ตรงนี้ใต้ต้นมะขามนะครับ <laughs> มะขามเปรี้ยวนะ <laughs> กำลังสุกเลยนะครับ <laughs> วันนี้ลมพัดแรงมากเลยมะขามหล่นเต็มเลยครับ นี่พวกแมวโอ้ย <laughs> โอ้ โอ้โห วันนี้มาเก็บมะขามนะครับโอ้เมื่อกี้วิ่งกันดีๆนะครับ ขึ้นข้างบนแล้วครับสองตัว โอ้ย นึกว่าสองตัวครับมีอีกน่าจะสามตัวหรือเปล่าครับ โอ้สามตัวนะครับขึ้นข้างบน อ๋อ ได้ดูฉากเด็ดด้วยครับ <laughs> อันนี้หนึ่งตัว เอ้าข้างล่างก็มีโอ้โหกัด กัดกันเองนะครับ โอ้เสียงดังมากเลย เฮ้ยลงมาเร็ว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  นี่ มีแม่ส้มนะครับมาช่วยเก็บมะขามด้วย <laughs> เร็วลงมาเร็วเร็วเร็ว เอา แม่ส้มอยากรู้เรื่อง มินนี่ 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 เร็วเร็ว เฮ้ยเมียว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  ไปแยกไม่ได้นะครับมันมันมันสูงนะครับ อืม โหจะตีกันบนต้นไม้เฮ้ย ลงมา เฮ้ย เฮ้ยลงมาลงมาลงมา ลงมามินนี่มินนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตก โอ้ย เคลียร์เคลียร์ลงมาก่อน ถ้าอยู่ข้างบนจับแยกไม่ได้ มินนี่แล้ว ลงมาลงมา มามามา ว้าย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  โซฟังวิ่งหนี มะขามแล้วลมมาแรง เร็วเร็วเร็วต้นไม้จะหักแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ อืม วิ่งวิ่งเล่นกันนะครับ กัดกันสูงมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลงมาก่อนเป็นไงฮะ อืมเล่นกับจันเจ้าเห็นไหมนะจันเจ้าเล่นกับจันเจ้า บุญหลาย นี่ขึ้นขึ้นไม่เป็นก็อย่าขึ้นนะครับบุญหลายเนี่ย มา เออเล่นข้างล่างดีกว่า มะขามนะครับ มาแล้ว
บอกว่าให้มาเก็บมะขามจะไปตีกันทำไม
เฮ้ย <laughs> มาช่วยเก็บมะขามนะครับแต่ตีกันเอง
มีเรื่องเลย
เป็นไง ตีกันทำไมฮะ
ตีกันทำไม
<laughs>
พี่สมหวังอะไรก็กลัวไปหมด
เฮ้ย ขึ้นไปทำไมฮะ ขึ้นไปทำไม <laughs> เฮ้ย กัดกันเอง เอาตีกับไก่ด้วยเหรอจัดเลยมินี่ <laughs> แม่ขาวมาช่วยเก็บแล้วเนี่ย นี่ไงให้ได้ยินเสียง พี่สว่างก็มาแล้ว <laughs>
เดี๋ยวก็วิ่งอีกไปสมหวัง
สว่างเมื่อกี้วิ่ง วิ่งหนีอะไรสว่าง
วิ่งหนีมะขาม
ฮะ
วิ่งหนีมะขามหล่นใส่หัวโป่งลง
วิ่งหนีมะขาม
เออหล่นใส่ยังไง กินเป็นไหมนี่ ฮะ กินเป็นไหม
อะไรตกใจอะไรฮะ ตกใจอะไรฮะ มันคืออะไรเมื่อกี้
มันเกาะขา
ดูไม่ทันโอ้ย ไม่เอาไว้เกิดอะไรขึ้นนะ
เอ้ยเนาะแต่ละตัว
ระแวงไปหมดทุกตัวแล้ว
แต่ละตัวเป็นอะไรกันไปหมด คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย